แล้วล่องแม่น้ำคงคา เป็นการไหว้พระ
พาท่านผู้ชมมายังแม่น้ำคงคาที่ประเทศอินเดียนะครับ เพื่อมาดูพิธีเผาศพแบบโบราณของชาวอินเดียนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าไฟที่เชิงตะกอนที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งนี้ ไม่เคยมอดดับมากว่า สามพัน ปีนะครับ การเผาศพที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้เฉลี่ยชั่วโมงละสิบศพนะครับก็เผากันตลอดเวลานะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีกองฟืนจำนวนมากนะครับ ที่ขนมาแล้วก็ทยอยลงไปสู่ฝั่งแม่น้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะนั่งเรือล่องไปตามแม่น้ำคงคานะครับ เพื่อดูพิธีเผาศพตรงริมฝั่งของแม่น้ำในยามเช้านะครับ เพื่อดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ คือเราจะดูอย่างห่างๆนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นหลายๆชีวิตนะครับ มานอนหลับกันตรงบริเวณท่าน้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศยามเช้าฝั่งตรงข้ามคือทางด้านทิศตะวันออก พระอาทิตย์ก็กำลังโผล่ขึ้นเหนือขอบฟ้านะครับ แม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ใฝ่ฝันของชาวฮินดูทุกคนนะครับ ที่คิดว่าลมหายใจสุดท้ายอยากจะมาสิ้นลมที่แม่น้ำแห่งนี้นะครับ แล้วก็มาทำพิธีเผาศพที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ไปอยู่ณสวงสวรรค์กับพระผู้เป็นเจ้าของเขานะครับ ท่าน้ำที่ทำพิธีเผาศพก็จะมีอยู่สองท่านะครับ คือท่ามันนิกานิกาฆาตนะครับ อีกท่าหนึ่งชื่อท่ามหิตจันทรคาตนะครับ แต่ว่าท่ามันนิกานิกาฆาตนี้เป็นท่าน้ำที่ คนฮินดูถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ เพราะเชื่อกันว่าพระศิวะเอาตุ้มหูข้างหนึ่งนะครับ มาหล่นหายที่ท่าน้ำแห่งนี้นะครับ จะสังเกตดูผู้คนที่บริเวณท่าน้ำแห่งนี้ก็จะล้นหลามออกมาจนถึงตรงบริเวณแม่น้ำเลยนะครับ คือตรงบริเวณแม่น้ำก็จะมีเรือหลายๆขนาดนะครับ จอดเพื่อร่วมพิธีหรือบางส่วนน่าจะมาสังเกตการณ์ในการทำพิธีเผาศพในครั้งนี้ด้วยนะครับ สังเกตดู กองที่เหมือนขี้เถ้าที่ลงลูกศรชี้นะครับ น่าจะเป็นขี้เถ้าที่เหลือจากการทิ้งลงสู่แม่น้ำคงคานะครับ สังเกตดู กองฟืนนะครับ มันมีเป็นจำนวนมากนะครับ สูงหลายเมตรนะครับ มีตั้งแต่อยู่ในอาคารล้นจนมาถึงริมฝั่งแม่น้ำนะ ก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้นะครับ ไม่มีใครหนีพ้นความตายได้นะครับ แต่ความเชื่อของเขาก็คือตายแล้วก็อยากไป เฝ้าพระเจ้าคือพระศิวะที่อยู่บนสวรรค์นะ ก็จะมีการมาทำพิธีเผาศพกันณที่ท่าน้ำแห่งนี้นะ ก็มีหลากหลายอารมณ์นะ เท่าที่สังเกตดูคนที่อยู่ตรงท่าน้ำนะ บางคนก็เอามือไขว้หลัง บางคนก็เอามือสองข้างเท้าสะเอวนะครับ บางคนก็ยืนกอดอกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่นะครับ สังเกตดูดีๆจะมีวัวอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ก็เป็นหลายๆบรรยากาศหลายๆอารมณ์นะครับ ในภาพที่เห็นอยู่ในณขนาดนี้นะครับ มนุษย์บนโลกนี้ก็มีหลายเชื้อชาติหลายชนเผ่าหลายศาสนาหลายความเชื่อหลายความคิดนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ ของคนที่นับถือศาสนาฮินดูที่ประเทศอินเดียที่นำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่กำเนิดศาสนาพุทธนะครับ ที่เรามาตามรอยพระพุทธเจ้าในครั้งนี้นะครับ ก็ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในประเทศอินเดียหลายๆเรื่องในช่อง YouTube KLEDLUB แห่งนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ เจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ